สวัสดีครับมาดู ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ จากใบเรียงเบอร์นะครับ งวดที่แล้วให้สองสามแปดเก้านะครับผมวิเคราะห์ออกมาได้สองสามแปดเก้าก็ออกเก้าศูนย์นะครับในใบเรียงเบอร์นะครับ แล้วก็ งวดนี้นะครับก็ใช้สถิติทั้งหมดยี่ใช้สูตร ทั้งหมดกี่สูตรละยี่สิบสามสูตรนะครับ ยี่สิบสามสูตรนะครับก็จะได้เลขนะครับดังนั้นก่อนจะมีคำเตือนก่อนนะ คำเตือนอย่าเชื่อมากมันมีสูตรใดๆที่ดีที่สุดมันเป็นแค่แนวทางนะ นั้นผมวิเคราะห์มาแล้วครับงวดนี้จากยี่สิบสี่สูตรนะได้ สาม สี่ หก เก้านะครับ อย่างงวดที่แล้วได้สอง สาม แปด เก้าออกเก้าศูนย์ งวดนี้ได้สาม สาม สี่ หก เก้า ต้องมีในร้อยสิบหน่วยบนนะ ครับนำไปใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมจากพล ดลโชคสวัสดี